เพาะเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็หลายสายพันธุ์มากนะครับที่ปลูกนะครับบางบางพันธุ์ก็ถือว่าเป็นอะไร อ่าเป็น เป็นอะไร เป็นพันธุ์ที่คัดได้แล้วยกตัวอย่างนะไผ่เลี้ยงตรงตรงที่อาจารย์พันยืนอยู่นะครับต้นนั้นนะครับถือว่าเป็นเป็นรู้อายุประมาณสามปีลักษณะได้แล้วก็เริ่มขยายพันธุ์นะครับเห็นไหมทำไมผมตัดกิ่งข้างบนผมตอนนะครับตอนไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ นะครับอันไหนที่ ออกรากเราก็เอาไปปลูกต่อในแปลง นะครับ นะครับ
ลุงคะแล้วเรามือใหม่เราจะทราบได้ไงว่าต้นเนี้ยมันตรงสายพันธุ์อะไร
อ่าก็เนี่ยที่มาอบรมเนี่ยต้องรู้แล้วล่ะวันนี้ ว่าลักษณะซางหม่นเป็นยังไงไผ่เลี้ยงเป็นยังไง ไม่คุณคุณอย่าไปตกใจนะอย่าไปตกใจครูบาอาจารย์ทั้งหลายหรือว่าที่ที่เขามาผู้รู้ทั้งหลายว่าอย่าไปตกใจเรื่อง ชื่อวิทยาศาสตร์บางทีงงหมด นะ อย่าเพิ่งเราให้แม่นจำให้ได้สักตัวนึงก่อนให้มันเกิดกำลังใจก่อนลักษณะเป็นยังไง ใช่ไหม ผมยกตัวอย่างซางหม่นซึ่งเขากำลังฮิตเนี่ยเราต้องรู้ว่าซางหม่นหน้าตามเป็นยังไงเดี๋ยวไปลูบไปคลำไปดูเนี่ย เอาให้ได้หนึ่งตัว วันละตัวอย่าไป อย่าไปตื่นเต้นตกใจนะครับทำทีละตัวเหมือนกับเราขับรถเป็นใหม่ๆใช่ไหมเอ๊ะมันจะเข้าเกียร์ไหนมันจะออกยังไงติดไฟแดงยังไง เราตกใจไหมถ้าเราทำตามขั้นตอนเนี่ยเราก็จะ ขับรถได้ไผ่ก็เหมือนกัน นะครับ ดูไปเรื่อยๆดูไปทุกวัน นะครับ อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ นะครับ หลายคนพอเจอหลายคนที่เขาพูดชื่อวิทยาศาสตร์ งงไปหมดนะครับ นะครับ นะครับ มาทางนี้ครับ